หกจ้า
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับผมนายธีรพัฒน์มิโชติครับ
ค่ะ และดิฉันอาทิตยาเล็งศักดิ์ค่ะ ในรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมนะคะ ในเย็นวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความรู้คู่ความสุขค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ ที่รับชมและรับฟังผ่านทาง Facebook Live ของสวทตราดด้วยนะคะ ค่ะ รายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมนะคะ เป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายค่ะ บทบาทและภารกิจหน้าที่ของศาลยุติธรรมนะคะ ซึ่งผู้จัดนะคะก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ ระหว่างศาลจังหวัดตราดและศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดค่ะ วันนี้คิวของพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดค่ะ ที่จะมาให้ความรู้กับท่านผู้ฟังนะคะ
ครับผมวันนี้หัวข้อที่จะนำมาพูดกับท่านผู้ฟังนะครับก็คืออ่าการจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ อ่าเรามาดูนะครับว่าอ่าบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแตกต่างกันอย่างไรนะครับกับบุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย บุตรนอกกฎหมายหรือบุตรนอกสมรส สิทธิและหน้าที่ของบิดามารดาและบุตรแตกต่างกันอย่างไรนะครับและทำอย่างไรบุตรนอกกฎหมายจะกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับผม
ค่ะท่านผู้ฟังคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นเรื่องที่เรามาพูดกับท่านผู้ฟังบ่อยๆมากเลยนะคะ ก็บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ก็คือบุตรที่กฎหมายรับรองนะคะ แล้วก็มีสิทธิหน้าที่นะคะ ต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดอย่างสมบูรณ์ทุกประการนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ บุตรที่เกิดขึ้นมานั้นนะคะ ก็ย่อมถือเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาเสมอค่ะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ มาตรา หนึ่งห้าสี่หก นะคะ แล้วก็เฉพาะแต่บุตรนะคะ ที่เกิดจากบิดาและมารดาที่จดทะเบียนสมรสกันเท่านั้นนะคะ จึงจะถือได้ว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาค่ะ ส่วนบุตรที่เกิดจากบิดาและมารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ก็จะไม่ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎ เอ่อ ที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาค่ะ ถึงแม้ว่าบิดามารดานะคะ จะจัดงานแต่งงานกันใหญ่โตนะคะ อยู่กินฉันสามีภรรยาอย่างเปิดเผยนะคะ บิดานะคะให้บุตรใช้นามสกุลของตนนะคะ ก็ไม่ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาแต่อย่างใดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ บุตรนั้นนะคะ เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของแม่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของแม่โดยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็จะมีประเด็นอีกนะคะว่าทำไมพ่อถึงไม่ใช่นะคะ ก็จะเจอคำถามบ่อยๆเลยนะคะ ตอนเกิดนะคะ ก็แจ้งเกิดแล้วก็ แจ้งเกิดนะคะว่าคนนี้เป็นพ่อนะคะ ในใบเกิดหรือสูติบัตรนะคะ ก็ระบุนะคะว่าเขาเป็นพ่อนะคะ แล้วก็ สูติบัตรนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกสารทางราชการนะ ทำไมจะยังไม่ใช่พ่อลูกกันตามกฎหมายอีกนะคะ ท่านผู้ฟังบางท่านนะคะ ก็อาจจะยังสงสัยนะคะ
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาและมารดาเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับผมกรณีที่หนึ่งนะครับ พ่อแม่ต้องจดทะเบียนสมรสกัน ไม่ว่าจะจดทะเบียนสมรสก่อนหรือหลังมีลูกก็ได้นะครับ ตอนก่อนคลอดยังไม่ได้จดจดทะเบียนพอคลอดบุตรแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกันทีหลังก็ได้นะครับ กฎหมายก็ให้ความเป็นบุตรนั้นมีผลย้อนหลังไปถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะครับผม กรณีที่สองครับ พ่อแม่แม้ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่พ่อได้จดทะเบียนรับรองบุตรในภายหลัง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับผม แต่หากคุณพ่อต้องการให้ลูกกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็จะต้องจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับผม ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือกรณีพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ภายหลังศาลพิพากษาว่าให้บิดาเป็นบุตร ให้บิดาเป็นบิดาของบุตรนะครับผม ทีนี้เราก็ค่อยมาดูกันนะครับว่ากรณีที่หนึ่ง การจดทะเบียนสมรสนี่พ่อกับแม่สามารถดำเนินการได้ด้วยได้ด้วยตนเองนะครับผม ส่วนกรณีที่สองและสามอาจจะต้องใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ทางศาลในการดำเนินการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยมาเล่าให้ให้ท่านผู้ฟังนะครับเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นนะครับผม
ค่ะ ก็ต่อก่อนที่จะมาฟังนะคะ เราก็จะมาดูข้อแตกต่างเรื่องสิทธิ์นะคะ แล้วก็หน้าที่ระหว่างบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายกับบุตรนอกกฎหมายกันค่ะ การที่ไม่ได้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดานะคะ ก็จะทำให้ทั้งพ่อและลูกนั้นนะคะ เสียสิทธิ์ตามกฎหมายหลายอย่างเลยนะคะ เช่น ข้อหนึ่งนะคะ บิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีแทนผู้เยาว์ค่ะ กรณีที่ผู้เยาว์นะคะ เป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ เพราะไม่ถือว่าบิดานะคะ เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมค่ะ ข้อที่สองนะคะ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีแพ่งนะคะ แทนผู้เยาว์ได้เช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ กรณีลูกถูกรถชนนะคะ ได้รับบาดเจ็บ บิดานะคะ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่สามารถยื่นคำร้องขอเรียกค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้นะคะ รวมถึงไม่สามารถฟ้องคดีแพ่งในในความผิดฐานละเมิด เรียกค่าเสียหายให้แก่บุตรได้ค่ะ ข้อสามนะคะ บิดานะคะ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ก็จะเสียสิทธิ์ในเรื่องอำนาจปกครองบุตรนะคะ การกำหนดถิ่นที่อยู่ของบุตร กำหนดสถานศึกษา การให้ทำงานตามฐานานุรูปนะคะ การเรียกบุตรคืนจากบุคคลที่กักตัวไว้ เพราะถือว่าไม่ใช่บิดาที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ไม่ใช่ผู้ปกครองนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ข้อที่สี่นะคะ บุตรนะคะก็จะก็จะเสียสิทธิ์นะคะในการเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากบิดานะคะ เพราะไม่ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ที่บิดามีหน้าที่ตามกฎหมายจะต้องเลี้ยงดูค่ะ ข้อที่ห้านะคะ บิดาและ บุตรนะคะ ก็อาจจะเสียสิทธิ์ในการรับเงินต่างๆนะคะ เช่นบำเหน็จบำนาญตกทอดนะคะ หรือเงินช่วยเหลือต่างๆนะคะ ค่าเล่าเรียนหรือค่ารักษาพยาบาลค่ะ
กรณีกรณีที่หกนะครับ บุตรถูกทำร้ายหรือถูกกระทำละเมิดจนถึงแก่ความตาย บิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นะครับ กรณีที่เจ็ดนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ กรณีหากบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายถึงแก่ความตาย เนื่องจากถูกทำร้ายหรือถูกทำละเมิด บุตรก็ไม่สามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้นะครับผม ข้อแปดนะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผม กรณีที่บิดาและบุตรสิทธิในการหักลดหย่อนภาษีนะครับ ตามกฎหมาย ประมวลรัษฎากรนะครับผม ต้องเป็นบิดาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย จึงจะนำมาหักลดหย่อนได้นะครับผม ข้อเก้านะครับ กรณีบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจะไม่ได้รับความคุ้มครอง จากบุตร กรณีที่บุตรสามารถฟ้องบิดาได้นะครับ เป็นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาจะไม่เป็นคดีอุทลุมนะครับผม ข้อสิบนะครับผม บิดาที่ ไม่มีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวหรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้เยาว์ รวมทั้งไม่มีอำนาจขอ อนุญาตต่อศาลเพื่อขอทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ฟังนะคะก็จะทราบแล้วนะคะว่าถ้าไม่ได้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดานะคะ ทั้งบิดาและบุตรนะคะในฐานะผู้เยาว์ ก็จะต้องเสียสิทธิ์อะไรไปบ้างนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรจะต้องดำเนินการนะคะให้ถูกต้องเพื่อรักษาสิทธิ์นะคะ แล้วก็ประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายค่ะ ทั้งพ่อและลูกนะคะ แล้วก็มีหลายๆกรณีเลยนะคะ ที่ว่ามาติดต่อที่ศาลของเรานะคะ เพื่อขอจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะ เพื่อนำไปติดต่อหน่วยงานต่างๆนะคะ เพื่อขอรับสิทธิประโยชน์นะคะ ที่พ่อหรือลูกจะได้รับนะคะ ก็ที่เราจะพบกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือกรณีบุตรนะคะ ขอรับสิทธิประโยชน์นะคะ ทดแทนกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะ ก็คือของกรณีของประกันสังคมนะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงกรณีที่ว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปนะคะ แล้วทายาทโดยธรรมนะคะ ตามกฎหมายมีสิทธิ์ได้รับเงินนี้ แต่ว่าพ่อกับแม่นะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แล้วก็ ก็จะมีบุตรนะคะ เป็นทายาทอย่างนี้นะคะ บุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ก็จะต้องมาดำเนินการนะคะ ที่ศาลเพื่อที่จะทำให้ตนนะคะ กลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาที่ตายไปนะคะ เพื่อจะไปขอรับเงินทดแทนตรงนี้นะคะ จึงจะต้องมาร้องขอต่อศาลค่ะ อีกกรณีที่พบบ่อยๆเช่นกันนะคะ ก็คือค่ารักษาพยาบาลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ว่าบุตรโตแล้วค่ะ ทำงานรับราชการนะคะ มีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลนะคะ ให้กับบิดาและมารดานะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่นะคะ ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอีก แม่อาจจะเสียไปแล้ว หรือว่ามีเหตุให้ต้องเลิกรากันไปนะคะ ทำให้ไม่สามารถกลับมาจดทะเบียนสมรสกันได้นะคะ อันนี้คุณพ่อนะคะก็จะต้องมาร้องขอต่อศาลนะคะ ขอจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะ หรือว่าจากกรณีที่ว่าบุตรนะคะ มีโอกาสจะไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ จะต้องทำหนังสือเดินทางนะคะ กรณีนี้ก็จะเป็นผู้เยาว์นะคะ ก็จะต้องได้รับความยินยอมนะคะ จากบิดานะคะ ที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ เพื่อให้ไปศึกษาต่อได้ค่ะ กรณีนี้นะคะ ก็จะต้องมาดำเนินการเพื่อให้ได้เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อในช่วงต่อไปนะคะ ทำอย่างไรให้บุตรนอกกฎหมายนะคะ กลายมาเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายกันค่ะ
วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ วันพรุ่งนี้ถ้าฉันหรือเธอไม่อยู่จะเป็นอย่างไร ถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่ฉันอาจเผลอทำให้เธอร้องไห้หรือเสียใจ เธอจะโกรธจะเกลียดตัวฉันบ้างไหมหรือให้อภัยคนดี ฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรอาจไม่เป็นไปดังใจที่เธอหวัง คำว่ารักที่เธอได้ฟังซ้ำๆนานวันมันจะน่าเบื่อไหม มันอาจไม่ซึ้งไม่หวานเหมือนตอนที่แรกเจอที่เธอเคยหวังเคยตั้งใจ ฉันจะโอบจะกอดตัวเธอเอาไว้ยืนอยู่ข้างกายไม่ห่าง ถ้าลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปได้ จะพร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกันจะไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ดีที่สุด
วันนี้โชคดีที่มีเธอ ขอบคุณสวรรค์ที่ให้เจอเธอ ผู้เป็นที่รัก เหนื่อยยากตรากตรำสักเพียงไหน ขอมีเพียงเธออยู่ข้างกายไม่ต้องการสิ่งใด ถึงลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เธอพร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ
เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกันจะไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ดีที่สุด ฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรอาจไม่เป็นไปดังใจที่เธอหวัง คำว่ารักที่เธอได้ฟังซ้ำๆนานวันมันจะน่าเบื่อไหม มันอาจไม่ซึ้งไม่หวานเหมือนตอนที่แรกเจอที่เธอเคยหวังเคยตั้งใจ ฉันจะโอบจะกอดตัวเธอเอาไว้ยืนอยู่ข้างกายไม่ห่าง ถ้าลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปให้ได้ พร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ จะสุขจะทุกข์ไปด้วยกันเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ดีที่สุด ไม่ขอสัญญา แต่ฉันจะทำให้ดี ที่สุด
ครับผมเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับผมมาคุยกันต่อว่าวิธีการทำให้บุตรนอกกฎหมายกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายมีด้วยกันสามวิธีนะครับมีวิธีอะไรบ้างนะครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับวิธีนี้เราไม่ต้องใช้สิทธิทางศาลนะครับ ก็คือกรณีที่บิดามารดาของบุตรไปจดทะเบียนสมรสกันในภายหลังนะครับผม คือการที่พ่อกับแม่สมัครใจจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสกันก็จะทำให้บุตรกลายเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายทันทีเลยนะครับผมโดยไม่ต้องไปดำเนินการใดๆอีกนะครับผม ทั้งนี้คำว่าจดทะเบียนสมรสกันภายหลัง ก็คือกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาเอาไว้นะครับ ว่าเท่าใดถึง บิดามารดาจะไปจดทะเบียนสมรสกันในภายหลัง หลังเด็กเกิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมจะสาม สามเดือน สามปี ห้าปีก็ได้นะครับผม ต่อมาก็มีผลทำให้บุตรกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับผม แม้ภายหลังบิดาและมารดาหย่าขาดจากกันนะครับ แต่การเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายก็ยังคงอยู่ตลอดไปนะครับผม วิธีที่สองนะครับผม การจดทะเบียนรับรองบุตรภายหลังคือ กรณีบิดายอมรับว่าเด็กเป็นบุตรและสมัครใจไปจดทะเบียนรับรองบุตรต่อหน้านายทะเบียนที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับ เมื่อได้ทำการจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว บุตรที่เกิดขึ้นจะถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาทันทีที่จดทะเบียนสมรสเสร็จสิ้นนะครับผม
ค่ะ วิธีที่สามนะคะก็คือศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรค่ะ อันนี้นะคะก็จะคือกรณีที่ว่าบิดานะคะปฏิเสธไม่ยอมจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆค่ะว่าไม่รับบุตรนั้นนะคะเป็นลูกของตัวเองนะคะ กรณีนี้นะคะ บุตรหรือว่าผู้แทนโดยชอบธรรมนะคะ ก็คือมารดานั่นเองนะคะ จะต้องไปยื่นฟ้องนะคะต่อศาลเพื่อให้ศาลนะคะพิพากษาว่าเด็กนั้นเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดานะคะที่ถูกฟ้องค่ะ ทีนี้นะคะวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองนะคะก็คือไม่ต้องมาใช้สิทธิ์ทางศาลเลยนะคะ แต่การจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์ตามกฎหมายที่เป็นเงื่อนไขสำคัญอยู่ว่านะคะ ในการจดทะเบียนรับรองบุตรนั้นนะคะ บิดานะคะจะต้องได้รับความยินยอมจากมารดาและบุตรด้วยทั้งสองคนนะคะ ดังนั้นหากมารดาหรือบุตรคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถให้ความยินยอมได้นะคะ บิดานะคะก็จะไม่สามารถยื่นขอจดทะเบียนรับรองบุตรได้นะคะ แล้วกรณีใดบ้างนะคะที่มารดาและบุตรนะคะไม่สามารถให้ความยินยอมได้นะคะ ก็คือ กรณีที่หนึ่งนะคะ มารดาถึงแก่ความตายค่ะ หรือมารดานะคะกลายเป็นคนสาบสูญหรือไม่สามารถตามตัวมาให้ความยินยอมได้นะคะ เนื่องจากว่าแยกกันอยู่มานานแล้วนะคะ หากันไม่เจอหรือว่ามารดานะคะกลายเป็นคนวิกลจริตไปนะคะ กรณีที่สองนะคะก็คือบุตรนะคะเป็นผู้เยาว์นะคะที่ยังไม่ อ่านไม่ออกนะคะ เขียนไม่ได้ หมายถึงน้องนะคะอายุยังไม่ถึงเจ็ดขวบนะคะ หรือกรณีที่ว่าน้องนะคะเป็นผู้ป่วยหรือเป็นผู้พิการทางสมองอย่างนี้นะคะ หรือเป็นคนบุคคลวิกลจริตนะคะ เป็นต้น ที่เป็นเหตุให้น้องนะคะไม่สามารถตอบคำถามหรือเข้าใจในคำถามของพนักงานเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ว่ายอมรับบิดาให้จดทะเบียนรับรองบุตรหรือไม่ค่ะ ค่ะ
ครับอ่า แล้วเราจะทำยังไงดีครับ ถ้ามารดาหรือบุตรไม่สามารถให้ความยินยอมได้ครับผม
ค่ะ กรณีนี้นะคะ ก็ถ้ามารดาหรือบุตรนะคะ ไม่สามารถให้ความยินยอมได้นะคะ รวมถึงกรณีที่ว่ามารดาหรือบุตรนะคะ ไม่ให้ความยินยอมนะคะ ซึ่งมารดาอาจจะไม่ยอมรับบิดานะคะ ให้เป็นพ่อของลูกอย่างนี้นะคะ บิดานะคะก็จะต้องมาร้องขอต่อศาลนะคะ เพื่อ ขออนุญาตให้จดทะเบียนรับรองบุตรได้นะคะ หรือศาลนะคะมีคำสั่งอนุญาตก็จะนำเอาคำสั่งศาลนะคะ ไปยื่นต่อนายนายทะเบียนอำเภอนะคะ เพื่อขอจดทะเบียนรับรองบุตรต่อไปค่ะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ก็คือกรณีที่ว่าศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่ว่าบิดานะคะ ไม่ยอมรับว่าบุตรเป็นลูกของตนเองนะคะ ไม่สมัครใจที่ว่าจะไปจดทะเบียนรับรองบุตร ดังนั้นนะคะ กรณีนี้นะคะ มารดาในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์นะคะ หรือบุตรเองนะคะ ก็จะต้องยื่นฟ้องบิดานะคะ เพื่อให้ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรค่ะ
แล้วหากกรณีที่บิดาเสียชีวิตไปแล้วครับ จะรับจะรับรองบุตรได้หรือไม่ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นกรณีที่ว่าเราคุยกันมานะคะ ว่าการจดทะเบียนรับรองบุตรนั้นนะคะ จะต้องเริ่มต้นจากบิดานะคะ ไปร้องขอต่อนายทะเบียนนะคะ หรือว่ายื่นคำร้องขอจดทะเบียนค่ะ ส่วนการที่มารดาหรือบุตรฟ้องขอให้บิดารับรองบุตรนะคะ ก็จะต้องกระทำในขณะที่บิดายังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่าก็มี แนวคำพิพากษาศาลฎีกานะคะ ให้สามารถทำได้โดยยื่นเป็นคำร้องฝ่ายเดียวต่อศาลนะคะ ขอให้รับรองบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ ซึ่งกรณีที่มาใช้สิทธิทางศาลบ่อยๆมากนะคะ เนื่องจากว่าบิดาถึงแก่ความตายไปนะคะ และมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ ถ้าไม่ใช่บิดาที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะคะ บุตรก็ไม่สามารถ เอ่อได้รับสิทธิ์ได้รับไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนั้นนะคะ ประกันสังคมนะคะ ก็จะแนะนำนะคะ ให้มายื่นคำร้องต่อศาลนะคะ เพื่อให้ศาลนะคะ พิพากษาว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายก่อนค่ะ
ครับผมก็ปิดท้ายด้วยถ้าเราต้องใช้สิทธิทางศาลนะครับในการทำให้บุตรนอกสมรสกลายเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายเราจะต้องยื่นคำร้องหรือคำฟ้องที่ศาลไหนครับผม
ค่ะ ในการยื่นคำร้องหรือคำฟ้องนั้นนะคะ ก็จะต้องยื่นที่ศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ ที่มีเขตอำนาจ ถ้ากรณีบิดายื่นคำร้องขอให้ศาลรับรองบุตรนะคะ ก็ยื่นที่ศาลนะคะ ที่ผู้ร้องก็คือบิดานะคะ มีภูมิลำเนานะคะ ตามทะเบียนบ้านค่ะ แต่หากว่าเป็นการฟ้องคดีโดยมารดาหรือบุตรนะคะ ก็จะต้องฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ ที่จำเลย จำเลยที่นี้ก็คือบิดานะคะ มีภูมิลำเนาอยู่นะคะ หรือว่าจะฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวในจังหวัดที่บิดานะคะ ปฏิเสธไม่ยอมขอจดไม่ไม่ยอมจดทะเบียนรับรองบุตรก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เรามาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะ ในเรื่องการจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะ กับรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมค่ะ ซึ่งผู้จัดนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนมาให้ความรู้กับท่านผู้ฟังนะคะ ในทุกวันพุธของสัปดาห์ค่ะ เวลา สิบเจ็ด เอ่อ เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมติดตามรับฟังนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ ทาง เอ่อ ท่านผู้ฟังนะคะ ที่รับฟังทาง Facebook Live ของสวท.ตราดด้วยนะคะ ก็ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดนะคะ มีปัญหาข้อขัดข้องนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคดีครอบครัวนะคะ คดีคุ้มครองเสรีภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ที่เพจศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ก็ได้นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดี
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ วันที่เราได้กอดกัน วันที่เราได้บอกลา วันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่า แต่วันนี้เธอเป็นอย่างไร วันนี้เธอไปอยู่ไหน วันนี้เธอกินอะไรยัง วันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่ เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้ รู้ ความที่เรามันห่างกัน ความที่เรามันห่างไกล ความที่ตัวมันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วง แต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหน และจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่ เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่ เสมอ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ